คลิปนี้มาคุยกันในเรื่องของเครื่องนะคะ จี้ไฝโอ้โหตอนนี้นะต้องบอกว่าเป็น Talk of the Town มากๆนะคะ ใครนะคะไม่มีเครื่องจี้ไฝในร้านถือว่าเอามากนะคะเพราะเป็นเครื่องมือทำมาหากินได้เลิศมากนะคะราคาพันกว่าบาทบางคนจี้เจ้าเดียวได้กำไรแล้วอะไม่ใช่ทุนนะได้กำไรแล้วนะคะบางคนเหมาทั้งคอ 2,000 เหมาทั้งหน้า 3,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เครื่องนี้อยู่ที่นะคะ 1,290 บาทนะคะ1,290 บาทนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องแบบใช้ง่ายมากๆนะคะแค่กดกดนะคะ ก็เปิดเปิดเสร็จแล้วก็ไล่ระดับนะคะ มีกี่ระดับก็ว่ากันไปนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะ ทำวิธีการใช้ไปอีกคลิปหนึ่งให้นะคะ ตอนนี้เรามาคุยในเรื่องของนะคะ ราคานะคะ 1,290 บาท เครื่องจี้ไฝทั้งตลาดมีตั้งแต่ 390 ยันเป็นหลักหมื่นกว่าก็มีนะคะ ถ้า 3 4 500 อาจารย์จะบอกเลยว่าร้อนไวมาก แล้วก็ใช้ไม่กี่ครั้งก็พังแล้วทิ้งนะคะ ถ้าแพงจนเกินไปหมื่นกว่าบาทบางคนก็เอื้อมไม่ถึงเนาะ ราคาประมาณพันกว่าบาทกำลังดีอาจารย์ว่านะ ราคาพันกว่าบาทกำลังดี 1,290 บาทค่ะ เครื่องจี้ไฝค่ะ